ตอนนี้เวลา เกือบหนึ่งทุ่มนะครับที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ครับก่อนถึงเชียงใหม่เอ้ยเกือบถึงอมก๋อยประมาณ สิบสองกิโล ครับ ไฟป่าครับ ไฟป่ากินน่าจะ กินพื้นที่ประมาณ หลายไร่อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย เนี่ยครับ ไฟป่า มันก็จะเริ่มไหม้ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเนี่ยครับมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไหม้ ไหม้หมดแล้วนะครับ ก็เหลือฝั่งผลฝั่งผลกำลังสิใหม่ใหม่กำลังสิเบิด นี่ครับ เกือบหนึ่งทุ่มครับ ยังแจ้งอยู่ ยังบ่ทันมืดปานใดโอเคครับไปแล้วบัดดี นี่ครับ ใส่ละคือบ่ชัด เกือบหนึ่งทุ่มครับ นี่ชัดแล้ว อีกจุดหนึ่งครับ นี่ ไฟกำลังใหม่เลยครับ ดับคือสิบ่ได้หรอกนี่ไฟนี่ เนี่ยครับ ไงแบบหลาย สายยาวไปถึงข้างบนเลยครับ โน่น นะครับ อันนี้น่าจะ ก่อนถึงอมก๋อยประมาณ สิบห้ากิโลครับ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเดินทางต่อกัน นี่จุดหนึ่งครับโอ้ไฟกำลังใหม่เลย อันนี้ก่อนถึงกิโลประมาณเอ้ยก่อนถึงอมก๋อยประมาณ ห้ากิโลครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับโอ้ ใหม่ หมอกควันเต็มเลยล่ะมือเนี่ย บนมือออกแรกนี่ล่ะ เนี่ยครับ โอ้ย ตอนนี้ เกือบทุ่มแล้วครับ มืดแล้ว อันนี้น่าจะไม่ไม่ไปแล้วครับนี่แถวนี้ เห็นแต่ดำๆเห็นแต่ควันไฟ ครับผม เนี่ยครับนาฬิกานาฬิโมง สิบแปดห้าสามนะครับเกือบทุ่มหนึ่ง โอเคครับผม